พี่ครับจัดทีมให้ผมหน่อยงบแปดแสนล้านขอฟูลมาดริดโหดๆเลยนะครับแต่ขอมีวินิกับบอลเวเด้ที่เหลือพี่จัดได้เลยครับเชดเค สั่งไปข้าวผัดเลยนะกันครับวันนี้เราจะมาจัด full team เรอัลมาดริดในงบแปดแสนล้านที่มีวินิกับบอลเวเด้ฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงจัดทีม M ล้วนนั่นเองครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจัดทีม M ล้วนคืออะไรหรือใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็นี่เลยครับเข้าไปที่เพจจัดทีม M ล้วนในช่องเราได้สำหรับใครมีงบเท่าไหร่เนี่ยลองไปจัดตามได้หรือจะฝากเราจัดก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยหลายๆคนร้องขอมาว่าอยากได้มาดริดอยากได้ meta กันบ่อยเหลือเกินช่วงนี้นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็งบประมาณเกือบล้านล้านเนี่ยมีประมาณแปดแสนล้านนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยก็ขอแค่ว่าบาเวเด้ขอแค่วินิซิอุสจูเนียร์ก็พอที่เหลือก็จัดได้เลยวันนี้เนี่ยเราจะมุ่งเน้นไปที่ เอ ไอ ใหม่เท่าที่จะใหม่ได้นั่นเองแล้วก็อยู่ในเลเวลที่แบบว่าพอดีในแปดแสนนั่นเองนะครับเพื่อนๆคิดว่ามีตัวอะไรกันบ้างเนี่ยลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูว่าสิบเอ็ดตัวจริงของเราเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างที่ติ๊กไว้ไปดูเลยครับ นี่เลยฮะยังไงก็ต้องขอบคุณ FIFA Addict ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เราก็จัดเป็นนี่เลยครับ สี่สามสาม ไปเลยครับเห็นเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โหมาดริดนี่แดนกลางคือโหดมากๆเลยที่จริงเนี่ยถ้ามีแบบว่างบสักประมาณล้านล้านเนี่ยตำแหน่งตรงกลางแทนคาเซมิโน่เนี่ยเราจะใช้ทางด้านของคามาวินก้ายี่สิบสามยูนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยหน้าเป้าเป็นใครไปไม่ได้อยู่แล้วครับแล้วก็อาจจะได้ฟีเจอร์ยี่สิบสอง ยี่สิบสามด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นทางด้านของเบนเซม่านะครับปี World Cup ยี่สิบสองแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวานี่เป็นใครไปไม่ได้อยู่แล้วยุคปัจจุบันนี้โรดิโก้กับวินิซิอุสจูเนียร์นั่นเองนะครับตำแหน่งแดนกลางนี่ครับบอลเวเด้เนี่ยไม่มีปัญหาคาเซโร่ไม่มีปัญหาแต่ว่าตรงโอเดการ์ดเนี่ยเอ้ยพี่ปิงตำแหน่งนี้เล่นโทนี่โค้ชตำแหน่งนี้เล่นทางด้านลูก้าโมดิชไม่ดีกว่าหรอครับเอานี้แล้วกันอยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจกับโอเดการ์ดแล้วกันครับเพราะว่าตอนที่เรารีวิวอาร์เซนอลยี่สิบสาม ยู ซี แอล เนี่ยโอเดการ์ดถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับการจ่ายบอลการขึ้นเกมเนี่ยแล้วยี่สิบสาม ยู ซี แอล เนี่ยพลังแฝงครบเครื่องมากเรื่อง long ชง long shot มีให้ครบเลยนะครับสองเซนเตอร์แบ็กวันนี้เราเลือกไปทางด้านอาราบากับไซจิโอรามอสเพราะว่าเราจัดมาดริดไปในโอเราพี่ปิงจัดแต่ว่าลานตลอดเลยอ่ะเราลองทางด้านของอาราบาให้ดูแล้วกันนะครับแบ็กซ้ายเนี่ยเราไปทางด้านเมนดี้แบ็กขวาเป็นทางด้านของคาบาฮาวถ้าใครมีงบมากกว่านี้หรือ เอฟ พี มันขยับไปตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้คาบาฮาวปี ดี ซี ได้ซึ่งปี ดี ซี เนี่ย เอฟ พี มันจะมากกว่าหนึ่งนั่นเองนะคุณผู้ชมครับผู้รักษาประตูเป็นใครไม่ได้ครับชีโบกุตัว เอฟ พี สิบสอง นั่นเองครับสำหรับวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าครบเครื่องแน่นอนแล้วก็ได้ฟีเจอร์บวกเพิ่มนิดหน่อยด้วยแล้วกันนะครับถูกใจไม่ถูกใจลองคอมเมนต์ดูแล้วเดี๋ยวพาไปดูตอนซื้อเสร็จแล้วก็การจัดแผนด้านในจะเป็นแผนอะไรเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ
ไอ ดี เกม by แอดโอ๊ตบริการรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม FC Online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดแถมไม่มีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายาก
นี่เลยนะสิบเอ็ดตำแหน่งตัวจริงของเรอัลมาดริดในงบแปดแสนล้านเลยฮะ โอ้เรียกว่าใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเลยในการกว่าจะตามหานักเตะแต่ละตัวได้นั่นเองนะครับซึ่งแผนที่เราจะเล่นวันนี้เนี่ยก็เป็นแผนคลาสสิกที่ยอดนิยมมากๆคือ สี่ สอง หนึ่ง สาม นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะปรับก็ลองปรับตามนี้ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าในงบแปดแสนเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากอยู่เหมือนกันครับคือถ้ามีประมาณล้านล้านเนี่ยตัวมันจะขยับไปได้ไกลกว่านี้ประมาณหนึ่งเลยนั่นเองนะครับวันนี้ก็นี่เลยครับเบนเซม่าวินิแล้วก็ทางด้านของโรดิโก้เนี่ยก็จะได้ฟีเจอร์ยี่สิบสอง ยี่สิบสามด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้นักเตะเนี่ยเพิ่มพลังมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับก็คือถ้าสมมติมีงบมากกว่านี้เนี่ยเบนเซม่าเราสามารถขยับปีได้เป็นอาจเป็นยี่สิบสาม ที วาย ยี่สิบสี่ ที วาย ในอนาคตเนี่ยมันก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองคุณผู้ชมครับใครที่อยากจะฝากจัดทีมก็สามารถทำที่เพจเส้นสนามได้เลยนั่นอันนะครับเราวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูว่าการทำประตูการจบสกอร์การเล่นเกมรับหรือการขึ้นเกมของแดนกลางเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างกดไลค์กดติดตามแล้วเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันเลยครับเอาละครับแมตช์แรกครับเรอัลมาดริดในงบแปดแสนล้านครับเดี๋ยวเรามาดูการขึ้นกงขึ้นเกมของแดนกลางกับกองหน้าว่าจะประสานงานกันได้ดีแค่ไหนนั่นเองนะครับคือคนที่มันหายากนี่คือคามาฮาวครับพลังหนึ่งร้อยสิบหกครับกว่าจะมีคนปล่อยใช้เวลารอสองวันเลยนะฮะ อ่าครับนี่ตัวนี่ตัวของจริงครับตัวตึงครับโอเดกาดครับ โอเดกาดนี่คือถ้าใครไม่เคยลองเล่นเนี่ยแนะนำว่ามันคือบอลเวเด้เวอร์ชันตีนซ้ายเลยนะครับแนะนำเลย โอ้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 โหคล่องตัวจัดครับ โอ้โหคล่องตัวจริงครับบอลเวเด้ จิ้มก่อนครับนี่ชนทีเดียวคือรู้เรื่องรามอสครับรู้รู้อยู่แล้วครับเป็นคนที่เข้าประทานหนักครับเซร์จิโอรามอสครับฮึบคืนมา คาเซมิอืมลองสองเสาสองดูบ้างครับคาเซมิโร่โอเดกาดเล่นสั้นๆกับโรดิโก้ครับ แล้วให้ทางด้านวินิวินิ โอ้ยโอ้โหต่อแขนมาหนึ่งที ต่อแขนหนึ่งทีวินิ เบนเซม่าก็ไม่เหลืออะไรครับโอ้โหแล้วความคล่องตัวของวินีแล้วเบนเซม่านี่เป็นตัวรอจบชั้นยอดอยู่แล้วนั่นเองนะฮะนี่ตีเสมอไปหนึ่งหนึ่งครับเบนเซม่า บอกแล้วเขาเป็นว่าตัวยืนตำแหน่งดีนะครับคือจำไว้เลยว่าถ้าเราเล่นแบบว่าริมเส้นเร็วๆเนี่ยกองหน้าเราควรจะเป็นกองหน้าที่แบบ ค่ายืนตำแหน่งดีๆหน่อยอ่ะ บอกไว้ได้เอามาแล้วอ้าวแล้วหลุดเป็นช่องอย่างนี้ครับหลุดเป็นช่องอย่างนี้ หลุดเป็นช่องอย่างนี้ก็ไม่เหลือเสร็จเสร็จมาตินโอเดกาดีครับเขาเรียกว่าโอเดเพื่อนเอ๋ยครับนี่ โอเดเพื่อนเอ๋ยจะไปเหลืออะไรครับลูกนี้ครับแม่ จ่ายให้นี่คือ killer pass เลย โอ้แต่โอเดกานี่ซ้ายคือแบบแล้วปียี่สิบสามยี่สิบสาม U ทำไมเราถึงเลือกยี่สิบสาม U เพราะว่าหนึ่งเลยครับมี long shot long pass ครับแล้วมี swerve ด้วยนะครับ อุ้ยจากบอลช้าไปหน่อยครับคือมันครบเครื่องมากกว่ายี่สิบสี่ ที วาย ด้วยสำหรับมาตินโอเดกาปีนี้นะครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าเล่นครับปีนี้ คาวาฮาวครับ ดวลหนึ่งหนึ่งกับทางด้านของบิลาจี อาราบาอุ้ยเกือบโดนครับโรดิโก้โรดิโก้ ตบกลับมา ไม่ได้อีกครับบอลเวเด้ เราข้างบนเอาเคเสร็จเมนดี้ครับ โอเดกาด โอเดกาดเรียบร้อยครับบอลเวเด้ครับไม่เหลือฮะ โอ้โหแล้วบอลเวเด้แปรด้วยซ้ายเขาเรียกว่าคลาสสิกบอลครับลูกนี้ไม่เหลือครับบอลเวเด้โหแล้วแปรไปเลยครับนี่ลูกแบบนี้มีให้เห็นเยอะครับฮึบคืนมาก่อนบอลเวเด้บอลเวเด้ โอเดกาดเอาแล้วโอเดกาดยังไงโอเดกาดโล่งๆงี้ โอเดกาด ลูกนี้กดแรงไปหน่อยครับ โอ้โหโอเดเพื่อนเอ๋ยอ่ะโอเดเพื่อนเอ๋ยอ่ะเกือบไปแล้วครับ แล้วได้บอลก่อนเอ้าเบนเซม่ายังได้บอลอีก วาเวเด้ส่งไหนล่ะส่งไหนล่ะ ไม่มีที่ขึ้นครับโอ้โหแล้วกลางแน่นไปหมดครับคาวาฮาวเสร็จโรดิโก้เลย เสร็จโรดิโก้เลย ไหลมาอีกหนึ่งทีเบนเซม่าเบนเซม่า เออเบนเซม่าเบนเซม่า โอ้จุดโทษเลยครับนี่ถ้าคิดว่าไปไม่ได้บังบอลไม่เลยครับเขาต้องเข้าอยู่แล้วบังบอลเอาไว้เลยครับแล้วลูกนี้เรียกจุดโทษจากคริสเตียนโรเมโรครับ กัปตันทีมคนเก่งครับไม่น่าพลาดครับลูกนี้ดูเบนเซม่าพี่ไม่วิ่งแล้วปล่อยเลยนะปล่อยเลยแซะเองล้มเองไปเลยครับจังหวะนี้ครับ แล้วคนสังหารไม่ใช่ใครครับคาริมเบนเซม่าลุกขึ้นมาแล้ว จังหวะนี้เรียบร้อยครับแสกหน้าเลยครับแล้วเขาออกไปแล้วด้วยโอ้โหแล้วสี่หนึ่งไปเลยครับเบนเซม่า เรียบร้อยครับมาดริดอย่างที่บอกครับเราต้องเล่นเหมือนชีวิตจริงก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆต่อบอลนะเดี๋ยวเราไปดูกันในแมตช์ที่สองกันเลยครับเอาละครับแมตช์ที่สองครับหลังจากแมตช์แรกเขาออกไปเป็นที่เรียบร้อยมาดูครับมาดริดงบแปดแสนล้านครับแต่ถือว่าเป็นตัวน่าเล่นทั้งนั้นครับ โอ้โหโอ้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  โอ้ละเอียดเลยนะคนนี้งานละเอียดครับ งานละเอียดครับก็ต้องโดนหน่อยแล้วกันครับงานละเอียดอย่างนี้ไปแล้วมาร์ตินโอเดเพื่อนเอ๋ยโอเดเพื่อนเอ๋ย โอเดเพื่อนเอ๋ยอ้าวโอเดเพื่อนเอ๋ยโอ้ยฟาวมันนั่นน่ะ ไม่ฟาวครับเบนเซม่าค่อยๆพาบอลขึ้นมาก่อนครับเบนเซม่าลงมารับเกมต่ำครับเบนเซม่า ข้างล่างมีแต่ยังไม่ให้เอาแต่ให้อย่างนี้รามอสไม่เหลือหรือเปล่าครับ อุ้ยโอ้โหโอ้โหดูครับ เอ ไอ อาราบาครับ เอ ไอ ใหม่แล้วแต่ลูกนี้โดนครับ โอ้โหเมื่อกี้อาราบาถือว่าช่วยเซฟชีวิตทีมไว้ได้เลยนะครับ ถือว่าดีครับถือว่าได้เห็น เอ ไอ ใหม่ๆของอาราบาด้วยแต่ลูกนี้ถือว่าเรายืนตำแหน่งกันผิดพลาดเองครับ โอเพทีสี่ตัวครับรามอสดักตำแหน่งไว้ก่อนครับรามอส วาเวเด้วางบอลให้เลยครับวิ่งไปวัดกับวินี้เลย ไม่ได้ครับ เอ้า เบนเซม่ามาขอยิงก่อนแล้วกันครับความขยันครับ เรียกว่าทิ้งไปเอากับวินี้เลยครับแต่ลูกนี้ถือว่าได้ความขยันของเบนเซม่าเข้ามาช่วยครับ มาตีไข่แตกมา สองหนึ่ง ครับไปกดหยุดบอลไม่ติดครับอ่ะลองเปิดไปลุ้นเสาแรกเลยครับโอเดการ์ดเปิดมาลูกนี้ ไม่มีคนอยู่เสาแรกเลยครับเอาเอาเอาวินิวินิ ดักก่อนแล้วกันครับวินิ อ้าวคืนมาก่อนครับวินิ ไหลมาเลยโอเคสวยครับวินิ หมุนมาก่อนหนึ่งที โอเดเพื่อนเอ๋ยเอาละครับตีเสมอสองประตูต่อสองครับนี่นี่กองกลางทีมชาตินอร์เวย์ครับซัดเข้าให้ครับเคยอยู่กับเรอัลมาดริดในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับ กองกลางทีมชาตินอร์เวย์ครับเราไม่ไม่ต้องรีบเลยครับจิ้มบอลไว้ก่อนครับสวยงามครับ หมดครึ่งแรกก็ถือว่ามาดริดตีตีตื้นขึ้นมาได้ครับ ไหลให้อ้าวโรดิโก้ครับยังไม่หมดเวลาด้วย เบนเซ มาโอ้โหเอา โอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้ก็นึกว่าเต็มหัวเบนเซม่าครับมงไปฉลับนิดนึงเอาแล้วครับบอมครั้งที่สองครับ เน่งเน่งเอ้ยวินี่วินี่วินี่ ยังได้ครับคาวาฮาว คาวาฮาวยกมาที่อาราบา บอลเวเด้ บอลเวเด้ บอลเวเด้ยังไง เอ้า มาแล้วคาเซมิโร่ โอ้ยแล้วลูกนี้ไปปล่อยครับไม่มั่นใจในตัวเองครับลูกนี้เบนเซม่าครับ เอาเอาเฮ้ยเอ้ยโอ้โอ้มาแล้วมาเอา คาเซมิโร่อ้าวแล้วลูกนี้ครับแก้ตัวได้ครับคาเซมิโร่ครับจ่ายบอลไม่ละเอียดเมื่อกี้ครับ แต่ว่าไม่มีคนประกบคาเซมิโร่เลยจ่อๆครับ สามสอง ครับขึ้นนำครับ ไปครับแซร์จิโอรามอสมาโอเดกาดครับมาแล้วครับ เบนเซม่า เบนเซม่า เอ้า เรียบร้อยดีครับ สี่สองนี่ครับโอเดเพื่อนเอ๋ยนะต้องโอ้โหต้องออกครับ ต้องออกครับโดนยิงรวดเดียวสี่เม็ดครับนี่โอเดกาดเรียบร้อยกันก็น่าจะ bye bye เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างก็จบไปเป็นเรียบร้อยกับมาดริดในงบแปดแสนล้านนั่นเองนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเรามีงบมากกว่านี้เนี่ยเราสามารถอัพปีคาเซมิโร่แล้วก็ลดฐานะของเมนดี้ลงไปหน่อยลด เอ พี เพื่อทำให้กองกลางเราเนี่ยเราแน่นยิ่งขึ้นด้วยแล้วกันนะครับก็คือต้องบอกเลยว่าแผนนี้เนี่ยความอึดเนี่ยมันอาจจะมีหมดเร็วบ้างหมดช้าบ้างมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยใช้ริมเส้นมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับแนะนำว่าแผนนี้เนี่ยพยายามขึ้นเกมจากบอลเวเด้พยายามขึ้นเกมจากโอเดกาต่อบอลกันไปต่อบอลกันมาแบบว่าไม่ต้องรีบก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเจอคนกดดันเร็วๆเนี่ยแนะนำว่าเราก็อาจจะต้องขยับบอลเวเด้กับคาเซมิโร่เนี่ยดันสูงมากกว่านี้ด้วยแล้วกันนะเพื่อดันสูง press สู้เขาไปด้วยไม่งั้นเนี่ยเรา press แบบเมื่อกี้นะโอ้โห press สู้ยากมากนะครับเซม่านะครับเต็มสิบก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังถือว่าเป็นนักเตะที่อุ่นใจได้ในการจบสกอร์นะครับปีกซ้ายปีกขวามีความเร็วถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยในคลิปบทบาทอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าเอาจริงเนี่ยถือว่าเป็นคนที่แบบว่าพาเกมสวนกลับได้ดีมากวันนี้ที่ต้องชมคือมาตินโอเดกาดเลยนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นจอมทัพของจริงเลยนะครับแล้วปีนี้เนี่ยพลังแฝงเขาคือจัดเต็มมากครับ long shot long pass แล้วมี swerve ด้วยเรื่องการจ่ายบอลไม่ต้องห่วงครับดีแน่นอนนะครับแล้วก็ในตำแหน่งกองหลังเซร์จิโอรามอสค่ายืนตำแหน่งเขาเนี่ยโอ้โหสูงถึง หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบห้า เลยนั่นเองซึ่งบอกเลยว่าไม่มีการหลุดตำแหน่งแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะจัดแผนหนึ่งหนึ่ง Manager หรือจะฝากจัดเอ็มล้วนเนี่ยทักไปที่เพจเส้นสนามได้เลยละกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าว่าจะอยากให้เป็น full team อะไรงบเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้สวัสดีสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ